อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ อันนี้จะเป็นสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะคะ มาดูนะคะ วิชาวิทยาคำนวณ อันนี้เนื้อเรื่องครูพูดไปในอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวอันนี้มาต่อกันนะคะ อ่า นักเรียนมาดูนะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ความเป็นส่วนตัว อันนี้เรียนไปหลายรอบแล้วมากเลยนะคะ มาดูนะคะ ให้เขาบอกว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่พบในชีวิตประจำวันหรือข่าวต่างๆ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้อ่ะ มาดูนะคะ การกระทำพบการตัดต่อรูปเพื่อนให้ขบขันแล้วนำไปโพสต์ อ่ะ วิธีแก้ไขเป็นยังไงคะ นักเรียนคิดว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้าง อ่ะ แจ้งคุณครูให้ทราบนะคะ บอก ผู้โพสต์ให้ลบโพสต์นั้นด้วยคำสุภาพ อ่ะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะ เขาให้นักเรียน อ่า ออกแบบ การละเมิดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเอง นะคะ จะมี ใครที่คิดไม่ออกก็ตามครูเลยเนาะ เขียนตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ฟังไปด้วยนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง การทำการกระทำใดนะคะ ที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น และมีวิธีการแก้ไขอย่างไรไม่ให้ละเมิดสิทธิ์นะคะ การกระทำนะคะ A คัดลอกเพลงของ B มาใช้ในวิดีโอของตนเองโดยไม่ได้ขออนุญาตนะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องขออนุญาตก่อน วิธีแก้ไขก็คือ A ต้องติดต่อขออนุญาต B นะคะ หรือ ซื้อขายตามเงื่อนไขนะคะ ที่ B เป็นคนกำหนดนะ สอง การกระทำใดที่เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น และมีวิธีแก้ไขอย่างไร ไม่ให้ละเมิดความเป็นส่วนตัวนั้นนะ อ่า การกระทำของ A นะคะ แอบดู B กดรหัสผ่านเข้าแท็บเล็ตส่วนตัว A แอบนำรหัสนั้นมาเปิดเครื่องของ B โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ก็เหมือน นักเรียนเอาโทรศัพท์เพื่อนมา แต่นักเรียนรู้รหัสเพราะว่านักเรียนแอบดูใช่ไหมคะ อ่า อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ มาดูค่ะวิธีการแก้ไขก็คือ A ไม่ควรแอบดูรหัสผู้อื่น A อาจจะขออนุญาตยืมใช้ในกรณี ที่จำเป็นโดย B เป็นผู้ใส่รหัสให้นะคะ อ่า นักเรียนลอกไปได้เลยนะ มาดูบทที่สามนะคะ เดินตามเส้นเล่นตามสคริปต์นะคะ อันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมให้อิ่มนะคะ เดินตาม เส้นนะคะ หรือว่าเป็นสคริปต์ที่เรากำหนดนั่นเองเนาะ อ่า นักเรียนอันนี้มาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ โปรแกรมนับเวลาถอยหลังมีการทำงานดังนี้นะคะ ให้ตัวละครนับถอยหลังเริ่มจากสิบ และลดทีละหนึ่งจนถึงศูนย์นะคะ ก็คือแมวตัวเนี้ยต้องนับตั้งแต่สิบนะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า นะคะ จนถึงศูนย์ และแมวตัวสุดท้ายให้พูดคำว่า หมดเวลานะคะ จากนั้นก็มีเสียงเมี้ยวนะคะ และหยุดการทำงาน อ่า โปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้หน้าตาเป็นของโปรแกรมนะคะ เดี๋ยว ถ้าโรงเรียนเปิดครูจะให้ลองทำโปรแกรมนี้ด้วยนะคะอ่านักเรียนดูนะคะ นี่คือบล็อกคำสั่งที่ลากมานะคะ จะมีการนะคะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มี set to ก็คือให้นับถึง สิบ ครั้งนะคะ change นะคะ อันนี้ก็คือลบหนึ่งก็คือระยะเวลานั่นเองเนาะ นับไปนะคะ นับใส่เครื่องหมายน้อยก็คือจนถึงศูนย์นะคะ แล้วก็ให้พูดว่า say นี่ก็คือเป็นคำพูดนะ ให้ขึ้นว่าหมดเวลานะคะ เมื่อหมดเวลาให้ร้องเหมียวนะคะ จะใส่เสียงแมวเข้าไปเนาะ นักเรียนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทำซ้ำนะคะ อันนี้เขาบอกว่าสิ่งที่แก้ไขคืออ่านักเรียนดูนะคะ เขาสามารถแก้ไขในสคริปต์นี้ได้นะคะ